ก่อนที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ก่อนอื่นขอรบกวนทานสอยกดถึกใจกดซับสไครต์ติดตามพร้อมด้วยกดกระดิ่งเพื่อทานจะบ่ะปาคดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากขาพเจ้าเจ้าคน่นกับอสวบายดีตุกุทานเนาะวันนี้ขาพเจ้าจะมาแนะนําวิธีการแก้ไขปัญหาการเส่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข่ากับโน้ตบุ๊กโดยเฉพาะเมนการใส่ไวไ,ไฟหรือว่าการแชร์ฮอสปอตจากโทรศัพท์และสําหรับการใส่อินเทอร์เน็ต เนาะบรรทานกาจิเคยเสียมต่อกับเขาน้ตบุ๊กบอเดยเฉพะเป็นการใส่ไวไฟและบางทานกะจะเห็นปัญหาหลายอย่างเนาะโดยเฉพาะเวลาเขาใส่ไปโดนๆดแล้วคอมพิวเตอร์เฮาเวลาเสื่มต่ออินเทอร์เน็ตฮะมันมักจะลดหรือว่าบางครั้งก็บบอสามารถเข้าไปเสียมต่ออินเทอร์เน็ตได้ปกติแต่ว่ามือนี้เขาจะเจ้าจะมาในะนําวิธีการแก้ไขปัญหาลังกาวเนาะซึ่งจะมีวิธีในขั้นตอนอะยรนั้น มาชมนะครับฟังไปนํากันได้เลยและสําหรับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเสื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วมันจะขึ rumors. ้นมาว่า Wifi หรือว่าอินเทอร์เน็ต no access <Maps> เนอะอันนี้กายไมา็ว่าเขาบอสามารถเสื่อมต่อเขาอินเทอร์เน็ตได้สําหรับวิธีนี้ขาปะเจ้าจะมีวิธีแก่เนาะทำอิท่นี้ให้ทานเขามาที setting เนาะโดยที่ว่าเขามาทีปม windows หลังจากนั้นในฮาาอเขามาสู่เซตติ้งเมื่อฮอเขามาสู่เซตติ้งแล้วให้ทานเขามาทีเน็ตเวิร์กแอนด์อินเทอร์เน็ตให้ฮขคคลิกเข้าไปบัดหนึ่งหลังจากนั้นให้ทานเรือนมาทีสตาร์ทแล้วให้ทานเรือนลงมาลุมแล้วจะเห็นคำว่าเน็ตเวิร์กรีเซ็ตให้ทานคลิกเน็ตเวิร์กรีเซ็ตเข้าไปหลังจากนั้นให้ทานกดคำว่ารีเซ็ต now คลิกเข้าไปบัดหนึ่ง หลังจากนั้นให้ทานกดเจ็แล้วรอทถาคำสั่งขึ้นมาเนาะหลังจากนั้นคอมพิวเตอร์มันจะให้ทานรีสตาร์ทเครื่องเนาะตัวนี้ให้เข้ากดปุ่มรีสตาร์ทเครื่องขึ้นเนาะเขามันทีนี้เนาะในการ, Boom, ารกดปุม่มรีสตาร์ทเครื่องแล้วคอมพิวเตอร์ของเขามันจะรีสตาร์ทมาใหม่แล้วเ่าสังเกตเห็นว่าปุ่ม Wi-Fi อยู่เบื้องนี้เนาะ มันจะมีเครื่องไม้การกรบาดอันนี้ไม้กระบาดมันดีเซตเรื่องเกี่ยวกับาการเสื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เฮานะลักจากนั้นให้เขอดีสตาร์ทไปเนาะแล้วมันจะกลับเข้ามาใส่ได้ปกติหลังจากที่ว่าเฮาเรีสตาร์ทเครื่องเเข้ามาไมา่เร็วเฮาจะสังเกตวก่า Wi-Fi หรือว่าไวเลสของเฮานี้เนาะมันจะกลับมาใส่ได้เป็นปกติหลังจากนั้นเพียงแต่ท่านคลิกใส่ไวเลสกับไปแลวเลือกหา WiFi ที่ว่าเฮาแช์เนาะ แล้วก็เพียงแต่กดเข้าไปเพียงเท่านี้ทานก็สามารถนำใส่อ so ินเทอร์เน well, so well, ็ตของทานได้เป right ็นปกติและสำหรับทานใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนำใส่อินเทอร์เน็ตไปดนๆเดี่ยวอินเทอร์เน็ตของทานมักลุดเนาะโดยเฉพาะเมนทานใดที่ว่าเสื่อมต่อไ i f i หรือว่าเสื่อมต่อฮอสปอตจากโทรศัพท์เวลาใส่ด่ดนไปเห็นว่าเน็ตของเขามักลุดเนาะสำหรับวิธีการแก้ไขเน็ตลุดนี้เพียงแต่ทานไ้มาตั้งคา ไลเวอร์ของไวเลสคื่เนาะหรือว่าตัวนี้เนาะที่ว่าเป็นไวเัสนันที่ว่าติดมาในในคอมเนาะจหรับวิธีการตั้งคาไปไลบราร์ไเวไเวัสนันเพียงแต่ทานเข้ามาทีปุ่มเซิร์ชตัวนี้เนาะแล้วพิมพ์คําว่า device manager ตัวนี้เนาะ device manager แล้วคลิกเข้าไปบัดหนึ่ง หลังจากที่เราเข้ามาสู่รีไ i ม e เนเจอร์แล้วให้ท่านเลือนลงมาทีเน็ตเวิร์ d อะดัปเตอร์แล้วให้ทานติ๊กใส่ดุกซอนทางหน้านี้เนาะแล้วทานจะเห็นรายการต่างๆหลังจากนั้นให้ทานเรือนลงมาทีคำว่าไ i เ e ตเน็ตเวิร์กอะดัปเตอร์เนาะอันนี้คอมของข่าพประามันจะเขียนคำว่าไ i เดตเน็ตเวิร์กอะดัปเตอร์คคอมของทานอาจจะเขียนใส่ Wi-Fi ก็มีเนาะอันนี้แคขึ้นกับอคอมแต่ละรุ่นแต่สำหรับคอมข่าวประามันจะมีคำว่า ไวร e เลสเน็ตเวิร์กอะแดปเตอร์เนาะหลังจากนั้นให้ทานคลิกใส่ไวา์เลสเน็ตเวิร์กอะแดปเตอร์ตัวนี้เนาะหลังจากนั้นให้ทานคลิกขวาอีกบานหนึ่งแล้วห้ทานกดใส่คำว่าอัปเดตไดเวอร์เมื่อฮักเขามาสู่อัปเดตไดเวอร์แล้วให้ทานเลื่อนลงมาที่ Browse My Computer for Diver Software เนาะห้ทานติ๊กใส่ตัวนี้เนาะหลังจากนั้นให้ทานเลื่อนลงมาที่ l e t Me Pick From a List of าไปได้ปูเนาะตัวนี้ให้ทานคลิกใส่ตัวนี้เนาะหลังจากนั้นมันจะมีไดรเวอร์ที่ว่าอยู่ในคอมของเฮาเนาะแล้วให้ทานติ๊กใส่ตัวเบื้องเทิงก็ได้เนาะหลังจากนั้นให้ทานติดตัง้งใหม่เนาะอันนี้หมายความ่าเฮาจะติดตัง้งไดรเวอร์ใหม่เนาะเพื่อเฮ็ดให้อา่าการเสริมต่ออินเทอร์เน็ตของเฮาลดพรอินเทอร์เน็ตล เวลาใสา่ไปดนดุนหรือว่าอินเทอร์เน็ตสาเนาะอันนี้ก็เป็นอีกทีนึงในการติดตั้งคืนลักจั่นให้ทานติ๊กเน็กเนาะเน็กไปแล้วมันจะมีการอิสตอร์ไดเวอร์คืนสำหรับไวเลสหรือว,ว่าไวไฟนี้ลักจั้นให้ทานคลิกคำว่าโคสเนาะแล้วมันจะให้เฮารีสตาร์ทเครื่องคืนเนาะลักนั้นให้ทานกดใส่แยด นักการันมันจะรีสตาร์ทเครื่องใหม่เนาะเจ้าสำหรับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเสื่อมต่ออินเทอร์เน็ตว่าจะเป็น Wi-Fi หรือว่า h o t s p o t เขาในคอมพิวเตอร์ของเฮาก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะวางาวิธีดังกล่าวนี้จะสวยคอมพิวเตอร์ของทาน,นได้สาม,มารถใส่อินเทอร์เน็ตได้อย่างสเสถียรเนาะและจะดลดพรนการป้องกันอินเทอร์เน็ตลดเวลาเฮาใส่งานไปดนๆเจาและว่างว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ในแก่บรรดาทานบ่ายก็น้อยเนาะได้ มหนิค่ะระเจ้าขอขอบคุกุบใจมานำบรรดาทานที่อับษ้มและอับฟังตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้เนาะเพื่อให้คนอื่นๆหรือว่ามูเพื่อนหรือว่าทุกๆทานเนาะเพื่อให้เข้าในรับผู้และอภฟังเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวหันให้หมดไปเนาะจะขอขอบใจ